สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เฉินรังเทพนะครับ วันนี้จะมาขอดูพระที่คอพี่เฉินกันนะครับ อ่า สวัสดีครับพี่เฉินขอดูพระที่คอหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
อ่า
ตอนแรกเห็นบอกจะเอาพริตตี้มา ไม่เห็นเอามา <laughs> ดูพระในคอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ก็อันนี้เป็นต้องถอดไหม
ถอดถอดก็ได้ครับ
ถอดถอดอันนี้ อันนี้เป็นก้นระฆัง
ระฆังหลวงพ่อพรหม
ก้นระฆัง แต่องค์นี้นี่ดำสนิท อ่าติดที่หนึ่งมาแล้ว
อืม ครับพี่
อ่านะ อันนี้องค์แรก
ครับพี่
แต่ห้อยหลายองค์
อืม
ก็ข้างหลังก็จะมีอ่า คุณแม่บุญเรือนอ่า
อืม
คุณแม่บุญเรือน
อืมครับพี่
อันนี้ก็นิ่งเลยแต่อันนี้ยังไม่เคยยังไม่ได้ประกวดเลยยังไม่เคยประกวดเลย อ่า
อืมครับ
คุณแม่บุญเรือนพิมพ์เล็กอ่า
ครับพี่
แล้วก็ ในคอมีหลายองค์หน่อย อืม อันนี้ก็จะมี
อืม
อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสอ่าเนื้อทองคำอืมเนื้อทองคำ
อืมครับพี่ ครับ อืมหลังทองคำมีจาน
แล้วก็อ่าใช่มีจานหลวงพ่อคงแล้วอันนี้ก็จะเป็นยันดวงเล็กคกแรกลายเสืออ่า
อืมครับพี่
อันนี้ก็หลายแชมป์
ครับ
อ่า
สวยเลยครับ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตารีดเอ
ทวด เตารีดเอ
เตารีดเอหลวงพ่อทวด อันนี้แปดแชมป์อ่า
ครับ อืมครับพี่
อ่า แล้วก็องค์สุดท้ายองค์สุดท้ายก็ เป็นอะไร อ๋อ อันนี้ห้อยนี่เหรียญสแตมป์ไอเหรียญสแตมป์
อ๋อครับ
แชมป์งานล่าสุด
อื
แดงๆอ่า
ม ครับ
เนี่ย แชมป์งานสุดราชการล่าสุด
อืม สวยเลยครับ
แล้วก็แล้วก็ยังมีมีมีอันหนึ่งเดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ห้อยกับกล้องเป็น น้ำเต้าเซียนแปะ
อืมครับ
อ่าน้ำเหรียญเป็นน้ำพยันน้ำเต้าเซียนแปะ อ่า
ครับ
อันเนี้ย
อืม
ห้อยประมาณนี้อ่า
ครับพี่ โอเคครับพี่ขอบขอบคุณมากครับพี่
ครับแล้วมี